อู้หูโอโยโยสวัสดีครับเอาละครับวันนี้นะแมวมึน GAMER มาเล่นเกม Dynasty Hero กันนะครับผมโหก็เลยต้องบอกว่าวันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ 647 นะ 647 เซิร์ฟนี้ก็คือเซิร์ฟทีมลิโป้นะก้าวสู่ลิโป้ทีม 8 นะ แต่ตอนนี้ทีม 6 อยู่เพราะว่ามันยังลงตัวไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องนี่ครับ เดี๋ยวต้องปลดอีกนะ ต้องรอนะครับเลเวลน่าจะเลเวล100 นะครับ ถึงจะได้ปลดตัวที่ 7 นะครับ แต่ว่าเรามาดูความคืบหน้าว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้เป็นวันที่ 30 พอดีเลยนะ วันที่ 30 พอดี ผมต้องบอกอย่างนี้ วันที่ 30 พอดีเนี่ย วันที่ 30 เนี่ย มีอันนี้ครับ มันปลดล็อกอันนี้ แปลงร่าง skin ปลดล็อกขนแดง อย่างที่ผมบอกว่าผมดองขนไว้เนี่ย ตรงนี้เนี่ย ทีแรกมันขนแดงมันยังไม่มานะ แล้วตอนนี้ขนแดงมันมาแล้วคือวันที่ 30 พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นนี่พอวันที่ 30 พอดีผมดองเอาไว้เนี่ย ดองไอตัวเนี่ยปลากว้างพิชิตมา 185 อันเธอเพราะนั้นนี่ พอถุงแดงมาแล้วเราก็เลยต้องหมุนไปเลย หมุนโชว์ไปสัก ดูรอบหนึ่งเอาให้จนจบไป นี่มาถึงแล้วเศษ 3 อันนี่ครับ เก็บเศษนะ ถ้าไม่ได้ขนก็ต้องได้เศษมานะ โอ้โห นี่ครับ กิจนี้ถือว่าเป็นกิจที่ดี เพราะว่ามันได้ทั้งตำลึงได้ทั้งขน อุ้ยได้ขนนกม่วงมา1อันแล้วเอาแล้ว มาดีดีดีขออีกขออีก ถ้าเป็นไปได้นี่ขอขนแดงเลยได้ไหมอ่ะ อยากได้ขนแดงนั่นเนี่ย มาลุยไป โจะตึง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 โจะโจะโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหตำลึงทั้งนั้นเฮ้ย ตำลึงนี่อยากได้น้อยที่สุดเลย เพราะว่า มันตำลึงก็ต้องการนะแต่ว่า <laughs> ต้องการลองจากไอ้พวกนี้เนี่ยมาเอามา เอาเศษมาเยอะๆโอเคมานี่ครับ เหลือ100แล้วกดไป80อันแล้วเนี่ย มาแต่ไม่เป็นไรมากดต่อไป กดต่อไป โอ้โหได้2เศษเอง มา โบะโอ้โห75แล้วเหลือ75โบะโอ้โห1เศษเอง โอ้ น้อยเกิน มา3เศษก็ยังดีกดต่อไป กดไปเรื่อยๆเลย โจ๊ะโอ้โห มา โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้รวมแล้ว37เศษเอง หวังว่าจะได้เยอะกว่านี้นะเนี่ยแต่ว่าก็นะ มา โอ้ เหลือ5อัน อุ้ยอู้ยขนนกส้มมาว่ะเฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วอุ้ยเราลุ้นว่ามีลุ้นว่าจะได้ไหมเนี่ยอ่ะกด5อันนะมีลุ้นว่าจะได้แดงไหมนะโอ้โห666มาโอเค2 1 0มา ตอนนี้เนี่ยเรามาดูตรงนี้ถ้าเรากดจนหมดแล้วเรามาดูร้านการ์ดแปลงร่างนะตอนนี้เนี่ยเห็นไหมเรามีขนนกส้ม1อันขนนกม่วง1อันเลยนะโอ้โหแล้วทำยังไงต่อใช่ไหมนี่ปกติเราสามารถแลกของได้เห็นไหมถ้าตัวแดงมันก็ต้องใช้ขนนกแดงนะตัวแดงเนี่ยเห็นไหม ตัวแดงใช้ขนนกแดงนะตัวส้มใช้ขนนกส้มนี่มันจะมีตัวส้มข้างล่างอยู่ใช้ขนนกส้มเห็นไหมขนนกส้มเรามีขนนกส้มและเรายังไม่มีขนนกแดง แต่ผมแนะนำว่าเราต้องรอแลกขนนกแดงไปเลยนะ ส้มไม่ต้องแลกนะครับใครอดใจรอไม่ไหวนี่คือถือว่าพลาดนะต้องอดใจรอให้ได้นะคือเราจะต้องกดถุงนก ขนนกแดงมาเท่านั้นนะครับแล้วก็นะมันมีตรงนี้ด้วยเปลี่ยนเห็นไหมว่าเปลี่ยน เรามีทั้งเศษทั้งขนนกอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถเปลี่ยนเห็นไหม2ขนนกส้มเป็น1ขนนกแดงได้แล้วก็นี่ครับดูไปเรื่อยๆนะเห็นไหม เรามีเศษเนี่ยเศษพวกนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นขนนกต่างๆได้เดี๋ยวขอคำนวณนะว่าเพราะว่า ขนนกม่วง5อันได้ขนนกส้ม4อันนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีขนนกม่วง1อันแล้วขาดอีก4อันใช่ไหมขาดอีก4อันคือเศษแปลงร่างอันนี้15 1 15 15 2 3 4 15 3 4 15เฮ้ยยังไม่ได้ว่ะยังไม่ได้เพราะนั้นเรามีอยู่43อันเนี่ยเราได้แค่ยังได้แค่2อันนะยังไม่ครบนะเพราะนั้นรอไปก่อนเลยแต่อีกนิดเดียวจริงๆอีกนิดเดียวเลยใกล้จะได้แล้วใกล้จะได้แล้วนะ รอไปก่อนรอไปก่อนนะจริงๆเรามีหีบคงพวกนี้เปิดไปก่อนมีหีบอะไรก็เปิดไป หีบตรงนี้เปิดนี่หินสกัดหายากต้องใช้ตรงนี้ โอ้โหหีบสมบัติประหลาดด้วยว่ะ โอ้ได้ตัวแดงเลยนะเนี่ยได้ตัวแดงเลยนะ แต่ว่า จริงๆไม่ต้องรีบนะเพราะว่ามันมีอย่างอื่นที่รีบมากกว่านะผมยังไม่รีบนะครับก็เอากดให้ดูเพียงเท่านี้ก่อน ได้เท่าไหนก็ได้เท่านั้นเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวใกล้จะได้แล้วเดี๋ยวได้ตัวแดงมาก็จะรู้สึกเล่นมันขึ้นนะแต่ว่าไม่รีบนะเพราะว่าพอได้ปุ๊บแล้วมันก็ตันแล้วนะ ได้ไปก็แค่นั้นนะเดี๋ยวอยากได้อื่นป่ะนี่ต้องบอกว่านี่มีอีเวนต์อันนี้มาอีกอันนึงนะโอ้โหอีเวนต์มา2อีเวนต์เลยนะก็คือนี่ครับอสูรแก่งจับสัตว์นะอีเวนต์กับจับสัตว์แล้วก็ ของผมเนี่ยน่าจะอันที่2และครั้งที่2แล้วเพราะนั้นเนี่ย ผมเคยบอกไปว่าจะกดอะไรมาคือผมต้องกดเสือขาวให้ได้นะครับเสือขาวเนี่ย มีประโยชน์มีผลนะครับทำให้ลดโทสะได้นะเพราะฉะนั้นนี่ผมต้องกด เสือขาวมาแล้วตอนนี้ผมมีเศษอยู่36เศษแล้วเพราะนั้นก็กดต่อไป กดต่อไป 2 1 0 มาต่อเรามี100เศษใช่ไหมมากดไป42แล้วโอเคมา47โอ้โหไม่โดนเลยโอ้โหสัก50 52 59 61โอ้โหอะไรครับเนี่ย63ได้น้อยมากเลย22อันเอง66โอ้โหจะได้ไหมเนี่ย68โอ้โห มาอีกทีหนึ่งคือทีสุดท้าย68โอ้โห68นะขายอีก12นะปกติเราจะได้เศษมีเศษตรงนี้ด้วยร้านชมดาวตรงนี้นะ มาดู ตรงนี้68เหรอครบ12ไหมโอเคสามารถครบนะ12กดไปแค่12พอนะนี่ ก็เป็น80นะโอเคมา80เศษแล้วเราสามารถแลกได้แล้ว1ตัว นี่ประมาณอย่างนี้เอาไปเลยอสูรเทพ อสูรเทพของฉัน เสือสายฟ้านี่เสือขาวสายฟ้ามาเรียบร้อยนี่กดนี่ด้วยปักษาจือซิงออกมา โอเคเสือสายฟ้าออกทับไปเลยครับแล้วก็ up level ไป up level เสือ พลังรบจะได้เพิ่มขึ้น ไปโอเคจนหมดแล้วมีเท่านี้เราก็จะมีกวางกับเสือแล้วนะก็มันก็จะเก่งขึ้นนะ เดี๋ยวนี่กดเปิดสมุดใช้อีกนี่ดินี่พลังรบเพิ่มขึ้นพลังรบเพิ่มขึ้นมานี่ครับมีแต่ได้กับได้นะ ก็กดอย่างนี้ไปมาเดี๋ยวให้ดูนะว่าเสือขาวเนี่ยมันดียังไงนะเสือขาวเรา ไอ้นี่ให้ดูก่อน เสือขาวเนี่ยเห็นไหมว่าก่อนต่อสู้ศัตรูทั้งหมดลดโทสะ1แต้มในก่อนต่อสู้แต่ละรอบมีโอกาส 50% เข้าสู่ สุ่มลดโทสะ1แต้มศัตรู2คนนะเพราะนั้นไอ้หลักๆเนี่ยคือตรงนี้ก่อนสู้ศัตรูทั้งหมดลดโทสะ1แต้มนะมันทำให้ควบคู่กับลิโป้ของเราเพราะว่าลิโป้ของเราตอนนี้เนี่ย นี่เรามาดูตรงนี้ลิโป้ของเรา หลังจากไล่ skill จะลดโทสะของเป้าหมาย1ทั้งหมด1แต้มด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่ารวมลดทั้งหมด2แต้มเลยนะโดนเสือลดไป1แต้มแล้วลิโป้ลดไป1แต้ม แล้ว โดยส่วนใหญ่คนเขาจะมีถุงนี้ ถุง ไหนวะ ถุงแพรกวนอูนะถุงแพรกวนอูเพราะฉะนั้นนี่ถุงแพรกวนอูอาจจะหมดไปแล้วนะเพราะว่าถุงแพรกวนอูมันเพิ่มโทสะแค่1นะแต่ผมลดไป2เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสร้างผลกระทบได้เยอะเลยอะไว้เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะ work ไหมและตอนเนี้ยผมเลเวล82แล้วเนี่ยอีกนิดเดียวจะ83แล้วผมบอกเลยเห็นไหม83เนี่ยฝังอุปกรณ์ได้ฝังอุปกรณ์ได้แล้วก็มีสำคัญอยู่ตรงนี้สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ หินดิบเห็นไหมว่าเขาบอกว่าเขียนเลเวล83สามารถเปิดใช้หินดิบได้เนี่ยหินดิบศาสตราอีกเหมือนกัน83สามารถใช้ได้เพราะฉะนั้นนี่รออีกนิดเดียวนะรออีกนิดเดียวอีก1เลเวลเท่านั้นเดี๋ยวมากดให้ดูเลยนะกดหินเลือดสตาร์เลยนะก็คือแบบอย่างชอบมากเลยอุ้ยเศรษฐีทลายทัพเป็นไงโอเคยังไม่ครบนะ นี่ประมาณนี้เลยอีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวแต่ว่าระหว่างนั้นเดี๋ยวเรามาลองตีดูก่อน อ่ะอัพเลเวลไปเพราะว่าเลเวลเราเพิ่งอัพนะ อัพเลเวลไป เราอัพตรงนี้เราอัพแค่2ตัวแล้วนะ อัพแค่2ตัวตัวอื่นไม่อัพแล้วนะยังไม่อัพนะครับเพราะว่าเราเก็บเหล้าไว้ด้วย อ่ะ เน้นลิโป้ไปลิโป้ มา อัพสตราลิโป้มีอะไรให้อัพลิโป้ไปสกัดโอเคโอ้สกัดได้ถึง10แล้วนะอัพเกรดตัวนี้ โอเคถึง41ก็อัพไปเลย เรียบร้อย ลิโป้จะได้เก่งขึ้นตรงนี้ก็เหมือนกันเตียวเซียนเหมือนกันอัพไป โอเค นี่ครับต้องอัพเน้นลิโป้กับเตียวเซียนเลยนะลิโป้กับเตียวเซียนตอนนี้ลิโป้20หมดแล้วมาเตียวเซียนต่อเลยเตียวเซียน20เอาให้20โอเค มา20ครบนี่เอาแค่ลิโป้กับเตียวเซียนตัวอื่นนี่ปล่อยไปเลย เฉยๆนะครับมานี่เตียวเซียนสกัดด้วยสกัดเพิ่ม ตอนนี้ทุกอย่างแบบเตียวเซียนลิโป้ กดนี่ตีบวกไปด้วย ตีบวกไปด้วย ตัวหลักอ่ะตีบวกไป โอเคไหนขอดูซิตัวหลัก สมุดภาพ โอเคนี่ครับเรากดนี่ครับบางทีเนี่ยมันมีกดเปิดสมุดนี้ได้ด้วยนะก็ต้องอย่าลืมมากดด้วยนะอ่ะ โอเค นี่อีกกึ๋มอันนี้ เดี๋ยวค่อยอัพนะแต่ว่าคนจะอัพก็ได้แต่ว่าผมเดี๋ยวค่อยอัพ มาลองดูกันดีกว่าเดี๋ยวใกล้แล้วนะใกล้แล้ว มาลองดูมาลองตีดูเหมือนเดิมตีคนดูนะตอนนี้เนี่ยพลังเห็นไหมว่าเลเวลอันดับเลเวลของเราอยู่38แล้วเนี่ยขึ้นมาแล้วนะอันดับเลเวลของเราขึ้นมาแล้วนะอีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวก็จะเลเวล83แล้วขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็เอ้ย วู้ อันดับพลังรบของผมติด1ใน50เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือสายฟรีนะหนทางแบบเล่นมาสายฟรีทีแรกเนี่ยเราไม่ติด1ใน50เลยตอนนี้ติด1ใน50แล้วเป็นที่เรียบร้อยวู้สะใจมากรู้สึกดีใจมากแล้วก็มาต้องลองตีดูนะตีคนพลัง น้อยกว่าก่อนเลยเหมือนเดิมเราต้องเริ่มตีคนพลังน้อยกว่าก่อนแล้วก็ขึ้นไปเป็นพลังเยอะกว่าตอนนี้เราอยู่ ตรงนี้นะ พลังโอ้โหพลังรบใกล้เคียงกันจัดๆขอมา4ต่อ4คุงก่อนเลย ประลองมา ตรงนี้นะครับเห็นไหมว่าเนี่ยเสือขาวลดโทสะไป1และลิโป้ลดโทสะไปอีก1โอ้โหเนี่ยครับเขาไม่มีโทสะใช้นะครับเห็นไหม ไม่มีโทสะใช้แล้วเหลือแฮตัวเดียวแฮเหลือแต่แฮนะแต่ว่าเนี่ยครับ นี่ครับ เหลือแฮไม่อยู่แล้วนะครับแฮไม่อยู่แล้วเนี่ยครับ แจ่มแมวมากมาถึงก็เปิดได้สวยนะครับมาเหมือนเดิมหมูกรอบคนนี้ดูเสือขาวนะครับเสือขาวลดโทสะไป1เอื้อแล้วลิโป้ลดโทสะอีก1นะเอ้า เมื่อกี้โดนลดโทสะเหมือนกันว่ะโอ้ยเซ็งเลยเซ็งเลยว่ะนี่ครับโดนลดโทสะเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไร มารอบนี้ลิโป้ใช้ skill โบะหายไหมหายไป2นะมาลิโป้เขาก็สวนเหมือนกันนะมา ได้เลยสวนได้เลยมาเต็มที่ มา นี่ครับ เอ้านี่ครับเขาใส่ท้อนะลิโป้เขาตายไปแล้วนะเรียบร้อยแล้วก็ เป็นที่เรียบร้อยนะเมื่อกี้เห็นไหมครับเมื่อกี้เขาก็เล่นเสือขาวเหมือนกันทำให้เมื่อกี้ลิโป้เราไม่ได้ใส่ skill นะนี่ดูใหม่อีกทีนี่ครับลิโป้ของเราเนี่ยมีแค่โทสะแค่4นะและเขาเสือขาวลดเห็นไหม ลดเหลือ1ปุ๊บเนี่ย เราไม่ได้ใช้ skill turn แรกเลยนะครับแต่ว่ามีวิธีแก้นะวิธีแก้คือต้องเอาไอ้นี่มานะ วิธีแก้คือต้องเอา ใส่ถุงกวนอูครับใส่ถุงแพรกวนอูนะ ก็ตอนนี้เนี่ย ถ้าจริงๆถ้าปลดล็อกอีกช่องนึงเราก็จะใส่กวนอูได้นะแต่ว่า บางทีเราก็ไม่จำเป็นนะเราก็ไม่เอานะแต่ว่า มากดให้ดู ไม่เป็นไรอันอย่างนี้ก่อน กดเพราะว่าเราเอา damage มาให้ดูก่อนนะไม่เป็นไรกด ตีโชว์ให้ดูก่อนไม่เป็นไรแต่แค่บอกวิธีแก้ไปนะวิธีแก้คือเอาถุงกวนอูมาใส่เพิ่มนะครับมันก็จะเพิ่มโทสะให้1นะมาดูต่อ ตีฮิโซกะมาคนนี้ เหมือนเดิมนี่ครับลิโป้เห็นไหมว่าลดโทสะหมดเลยเนี่ยไม่มีโทสะเขาไม่มีโทสะใช้เลยนะครับเห็นไหม เนี่ยกำเหลงเนี่ยลดเหลือแค่โทสะแค่2เองไม่มีโทสะใช้นะ turn แรกเขาไม่มีใครได้ใช้ skill เลยนะ เห็นไหม อย่างชอบเลยครับแล้วก็ลิโป้มารอบที่2นี่เห็นไหมกวาดหมดเลยเขายังไม่ทันได้ใช้ skill เลยนะเห็นไหม ขอมาลองอีกทีนึงเห็นไหมครับเนี่ยเขามีโทสะ5นะถึงแม้โทสะ5เนี่ย โดนโอ้โหเมื่อกี้โดนเสือขาวลดไป1แล้วลิโป้ลดไปอีก1นะทำให้เนี่ยไม่มีใครใช้โทสะได้เลยไม่มีใครใช้ skill ได้เลยนะครับ นี่แหละผมถึงบอกว่าเสือขาวเนี่ยมีประโยชน์ช่วงต้นเกมมากนะเสือขาวเนี่ย สร้าง ผลมหาศาลนะครับ นี่แหละโอ้โหลิโป้ตีได้สบายแต่ว่ามา หลังจากนี้นะเป็นคนที่พลังเยอะกว่าแล้วนะมาดูกัน อันดับโอเคนี่ มาดูอันดับนะ นี่คนนี้ช้างท่านช้างมา พลังเยอะกว่าแล้วนะครับ โอเค มา โอ้เขาเล่นฮองตงนะฮองตง โหดอึบ อึบ ตี2ทีแต่ว่าลิโป้ยังอยู่มา อึบเตียวเซียน มาลิโป้ยังอยู่ ซัดไปสวนไป1ทีโอเคตัวหลักเขาหายไปแล้วเรียบร้อยมาเดี๋ยวลิโป้รอ skill ใส่อีกทีแต่ว่าฮองตงนี่สู้ยากมากฮองตงเป็นตัวที่สู้ยากมากๆนะแต่ว่าลองดูนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสู้ได้ไหม ลุย skill โอ้โหหายไปเลยฮองตงหายไปแล้วโอ้โห นี่แหละครับลิโป้ เรียบร้อย ยังสู้คนพลังเยอะกว่าได้นะมาทมมา8ปีมาทนมา8ปีใช่ไหม ก่อนเลย นี่ครับเรียบร้อย กำเหลงไม่มี skill ไม่มีโทสะใช้นะเนี่ย โจมตีธรรมดานะครับ ทำให้เสียไป1 turn นะ มาเรียบร้อย เนี่ยครับกำเหลงถึงได้ใช้ turn ที่2แล้วก็ไม่ทันแล้วนะครับเลือดไม่ทันรีดเลือดไม่ทันแล้วนะครับ มาจ่าเอกมาขอตีหน่อยครับ คุณนี้ โอ้โหนี่คนนี้เสี่ยวเกี้ยวโทสะอย่างเยอะเลยนะเพราะนั้นถ้าโทสะเยอะมากก็ยังมีสำรองใช้ skill ได้นะซึ่งโอ้โหโอเคกำเหลงตีเตียวเซียนไม่ตายลิโป้ โอ้โหเขามีจิวยี่อีกอึ๊บ มาลดโทสะไปแล้วลิโป้มาเรา รอหมุนเลยลิโป้รอหมุนหมุนได้แล้วหมุนยังหมุนหมุนโบ อึ๊บ หายไปหมดเลยเว้ย สุดยอด เหลือเตียวเซียนอยู่ตัวเดียวไม่ใช่เสี่ยวเกี้ยวโอเค นั่นแหละครับอย่างชอบเลยมา นี่ SY คนนี้มาเจอเสือขาววึบเข้าไปหนึ่งแต่ว่าถ้าเขาได้เปิดก่อนเขาก็จะสู้ได้นะถ้าเขาได้เปิดก่อนลิโป้เราก็ไม่ได้ผลนะครับแต่ว่ามา อึ๊บมาหนึ่งทีแล้วกำเหลงเขาเห็นไหมเขากำเหลงเขาไม่ได้โจมตีนะแต่กำเหลงเขาตีแรงมากเขาไหลโจมตีนะแล้วก็ยื้อไหมถึงไหมโอเคยังยื้ออยู่ยื้ออยู่ยื้ออยู่มา ลิโป้ของเรา ยื้อโหไม่ไหวว่ากำเหลงเขาแรง มากๆเลยโอ้โหกำเหลงเขา skill ไปแล้วโบโอ้โหยืนไม่ไหวยืนไม่ไหว โอเคมาโอ้คนนี้นะเพราะว่าเขาพลังลบเยอะกว่านะเขาไม่ได้เปิดก่อนนะเขาได้เปรียบนะครับมา น่าจะอีกสักคนหนึ่ง อีกสักคนหนึ่งมาโบขึ้นมานะครับตีธรรมดานะ เมื่อกี้เพราะว่าเขามีเสือขาวเหมือนกันนะเขามีเสือขาวทำให้เราไม่สามารถใช้ skill ได้นะ มาต่อเลย รอบที่2มาลิโป้ต้องใช้ skill โชว์บ้างแล้วนะลุยลุยเร็วโบะ อึ๊บโอเคหายหนึ่งตัวข้างหลังนะ โอเคหนึ่งตัวข้างหลังโอ้โหเราต้อง อึ๊บ ต้องอึ๊บสู้กับฮองตงไว้นะ มา อึ๊บโอเคมาหายไปอีกหนึ่งแล้วมาฮองตงเขาวิแรงมากๆแรงมากๆแต่ว่าโอเคลิโป้ยังอยู่ลิโป้ยังอยู่ อึ๊บมา อีกรอบหนึ่ง อึ๊บ โอเค เสี่ยวเกี้ยวหายไปแล้ว มาเหลือฮองตงตัวเดียว เหลือฮองตงตัวเดียวแล้วโอ้โหหลบได้เยอะมากแล้วก็ลิโป้โอเค skill หายไปแล้วนะมานี่ครับยังสู้คนพลังเยอะกว่าได้นะเห็นไหมทีม6นะครับทีม6นะยังสู้ได้นะครับมาจิวแปะธงมาขอตีหน่อยครับ นี่ครับเขาก็มีเสือขาวเห็นไหมว่าโดนลดโทสะนะลดโทสะ ไม่ได้ใช้ skill เลยนะไม่ได้ใช้ skill แล้วก็นี่ครับกำเหลงเขาไปแล้วกำเหลงเขาไปแล้ว อึ๊บ อึ๊บมา อย่างเมื่อกี้นะครับถ้าโดนลดโทสะเมื่อกี้นะผมให้ดูอีกทีว่าวิธีแก้ก็คือเอา ถุงแพรมา เอาเตียนอุยออกเอากุนอูมาใส่แทน โจโฉถุงท้อได้เปรียบคนอื่นอย่างนี้นะเอากุนอูมาใส่แทนแล้วก็ ที่เหลือก็ใส่ ให้ เตียวเซียน มาแล้วก็ลองโจมตีอีกทีหนึ่งก็แต่ก็ไม่รู้นะจะชนะไหมเพราะว่าเขาพลังเยอะกว่านะเขาพลังลบเยอะกว่านะสู้ยากนะครับมาจิวแปะธงมา เขาเล่นทีม3ด้วยฮะมา แต่มาดูกันอึ๊บ อุ้ย ไม่ได้ทำลายเกาะนะพอไม่ได้ทำลายเกาะก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะ อดไปนะ ไม่ได้ทำลายเกาะอุ้ยหลบหลีกโอ้โหตีหลบหลีก2ทีมา แต่ก็ไม่น่าไหวนะครับไม่น่าไหวโอเคนี่มีประมาณนี้ เหมือนเดิมคนพลังเยอะกว่านะแต่ก็เนี่ยสำหรับผมยัง happy อยู่นะไม่ได้แบบเสียเปรียบเลยนะคนที่แบบ พลังพอๆกันเนี่ยเราเล่น6ตัวเนี่ยก็ยังไม่ได้รู้สึกเสียเปรียบนะครับผม เอาอย่างนี้เลยแล้วก็นี่อีกนิดเดียวจะเลเวล83แล้วอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้น่าจะมากดให้ดูอีกทีนะนี่ได้ใช้ศาสตราหินดิบศาสตราตรงนี้เนี่ยมันมีให้ลิโป้อยู่เห็นไหมว่าบอกเลยว่าถ้าได้กดมานะแล้วได้ของดีๆนะบอกเลยว่า โคตรโหดโคตรโหดรอดูพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เลยนะแล้วก็หีบหินดิบด้วยนะรอดูนะครับสำหรับวันนี้นะแมวมึน GAMER นั้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยละกันสวัสดีครับโยโย่